พร้อมครับ
ใส่น้ำมันครับผม
ข้าวผัดปูนะครับเริ่มมาก็ใส่น้ำมันก่อนนะครับ อืม ใส่น้ำมันครับ
ใส่ไข่ครับผม
ใส่ไข่สองฟองนะครับอ่า
ผัด
ผัดให้ไข่ แตกได้ที่ก่อนนะครับ
โอเค
อ่าแล้วก็ตักข้าวครับ กระบวยที่หนึ่งครับอ่า ตักไปประมาณกระบวยครึ่งครับ แล้วก็ผัดกับข้าวกับไข่ให้เข้ากันเลยนะครับ
ใช่ครับ
อ่าเนี่ยครับตอนนี้ข้าวยังเป็นก้อนอยู่นะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราก็ผัด อาจจะไฟแรงหน่อยครับผัดผัดผัดให้เข้าครับผัดผัดผัดคลุกข้าวให้หน่อยครับอ่า นี่ครับสีข้าวกับไข่ก็เริ่มจะเข้ากันข้าวก็เริ่มเป็นสีเหลืองสีเดียวกับเนื้อไข่เลยครับ
ใช่
อ่า ปุ๊บ อืม อืม นะครับ ผัดจนข้าวมันแบบเม็ดมันเด้งนะครับ
ใช่
อ่า นะครับอืม อ่าเนี่ย นี่แค่ข้าวกับไข่นะครับยังไม่ได้ใส่ซอสหรืออะไรเลยนะครับ เราผัดให้ข้าวมันหอมให้แห้งก่อนนะ
ข้าวให้หอมก่อน ใช่
เม็ดจะร่วนแล้วครับเห็นไหมจากที่เป็นก้อนๆเนี่ยครับ
โอเคครับผม
ปึ๊บ
ใส่ต้นหอม
แล้วก็ใส่ต้นหอมครับ อืม นี่ขนาดแค่ข้าวกับไข่นะครับยังหอมกลิ่นยังหอมเลยครับ
ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ ซอส ข้าวผัดของร้านตี๋เล็กข้าวผัดปูนะครับ เป็นซอสที่เราปรุงสำเร็จมาแล้วนะครับอ่าใส่เข้าไปครับ
ซอสครับผม
เพิ่มรสชาติเพิ่มกลิ่นตรงนี้หอมขึ้นอีกแล้ว อ่า เดี๋ยวปึ๊บเนี่ยตรงนี้ทำให้ข้าวหอมก่อนนะครับทำให้ข้าวไข่กินข้าวกินไข่หอมครับแล้วเดี๋ยวปูก็จะตามมา
ใช่ครับผม ใช่ครับปูใส่ทีหลังครับผม
อ่า ปูใส่ทีหลังนะครับ
โอเคเริ่มได้แล้ว
ปึ๊บอ่าต่อไปก็จะเป็นเนื้อปูนะครับเนื้อปูก้อนครับอ่า
แล้วปูก้อน
ใส่ครับ อืม เราก็จะไม่ทุบมากนะครับตรงนี้เราจะโยน ให้เนื้อปูกับข้าวเข้ากันครับเพื่อให้กินข้าวกินไข่กินปูเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันครับ
ใช่
อ่า
โอ้ครับผม
อ่าเรียบร้อยครับเนี่ยนะครับหน้าตาเป็นไงครับน่ากินไหมครับ
อันนี้ครับ
ปึ๊บเสร็จแล้วใส่กล่องครับ อ่า ปึ๊บใส่กล่องครับ นี่ครับเนื้อปูเป็นก้อนๆเลยครับ เรียบร้อยครับข้าวผัดปูจากร้านตี๋เล็กข้าวผัดปูครับไปครับ